สวัสดีครับพวกเรามาจากพรรค Shimmer เบอร์ 1
ถ้าเราจะพูดปกติอะมันน่าเบื่อไปปะ
งั้นเราไปบอกนโยบายใน Roblox กันดีกว่า
นโยบายของเรามีทั้งหมด 5 หมวดหมู่ หมวดหมู่ที่ 1 Empower You ข้อแรก Pride Month Support เราจะสนับสนุน Pride Month เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงโลกสมัยใหม่ ที่มีการเปิดกว้างความหลากหลายทางเพศมากขึ้น และเราจะจัดกิจกรรมตกแต่งห้องเรียน เหมือนกับในช่วงคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ ให้นักเรียนห้องที่สนใจสามารถเข้าร่วมได้
และในข้อถัดมาเราจะสนับสนุนความสามารถของนักเรียน โดยแบ่งเป็น 2 ข้อย่อย 1. กิจกรรมเวิร์กช็อป เราจะทำการตั้งซุ้มเวิร์กช็อป โดยมีกิจกรรมให้ทำ2อย่างก็คือ 1. ทำกำไลข้อมือ และ 2. วาดรูประบายสี จุดประสงค์ก็เพื่อให้นักเรียนที่ไม่มีกิจกรรมทำในระหว่างวัน สามารถเข้าร่วมกิจกรรมสนุกๆของพวกเราได้ กิจกรรมที่ 2 คือการจัดแข่งกีฬา ทางเราจะทำการจัดแข่งกีฬาของคณะกรรมการสภานักเรียน เช่น กีฬาฟุตบอล โดยจะจัดทำร่วมกับประธานคณะสีค่ะ
หมวดหมู่ที่ 2 All Ears พวกเราจะรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของนักเรียนทุกคน โดยเราจะแปะลิงก์ Google Form ไว้ทาง Bio Instagram ของทางคณะกรรมการสภานักเรียน ให้นักเรียนสามารถทำการแสดงความคิดเห็นได้ตลอดเวลานั่นเองครับ
หมวดหมู่ที่ 3 You Share We Care พวกเราจะทำการเปิดรับบริจาคเสื้อผ้าหรือของมือสองที่ไม่ได้ใช้แล้ว และจะทำการบริจาคไปยังมูลนิธิค่ะ
และหมวดหมู่ที่ 4 เรียนดีพี่สอนเอง เราจะมีนโยบาย 2 ข้อ นั่นก็คือ 1. Daily Vocab เราจะทำการลงคำศัพท์น่ารู้จากภาษาต่างประเทศ เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น และภาษาอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์กับนักเรียน รวมถึงคำศัพท์ที่ออกสอบบ่อย โดยเราจะทำการลงในช่องทาง Instagram Story เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้ามาศึกษาได้ตลอดเวลานั่นเองค่ะ 2. Activity Board พวกเราจะรวบรวมกิจกรรมที่มีประโยชน์กับนักเรียน เช่น กิจกรรม Open House ของสถาบันต่างๆ รวมถึงการสอบแข่งขัน และการเข้าค่ายวิชาการ กิจกรรมที่สามารถนำไปใส่ portfolio ได้ มารวมไว้ในที่เดียว นั่นก็คือช่องทาง Instagram ของคณะกรรมการสภานักเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าถึงกิจกรรมที่มีประโยชน์ได้ง่ายขึ้นค่ะ
สำหรับหมวดหมู่สุดท้ายนะครับ หมวดหมู่ที่ 5 พวกเราเนี่ยจะสานต่อนโยบายดีๆของรุ่นพี่ เช่น การจัดแข่งขันกีฬาอีสปอร์ต การจัด Random Dance และกระดาษห่อผ้าอนามัยนั่นเองครับ
และในส่วนต่อมานะครับคือวิสัยทัศน์ของพรรคเรา คือคำว่า Shimmer โดยตัว S หมายถึง Straight forward ตรงไปตรงมา พรรคของเราจะปฏิบัติหน้าที่ และพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นจากนักเรียนทุกคนอย่างตรงไปตรงมา และนำมาปรับใช้ในการทำงานอย่างดีที่สุดครับ
H honest ซื่อสัตย์ พรรคของเรามีความซื่อสัตย์ในการทำงาน โปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ค่ะ
ต่อมาตัว I Insight การเข้าใจอย่างลึกซึ้ง พรรคของเราจะทำความเข้าใจเด็กนักเรียน ปัญหาภายในโรงเรียน และพร้อมที่จะแก้ไขปัญหา รวมถึงช่วยเหลือนักเรียนอย่างเต็มที่ครับ
ต่อมาตัว M ตัวที่ 1 Moral พรรคของพวกเรามีคุณธรรมและจริยธรรมในการปฏิบัติหน้าที่ และพร้อมที่จะปฏิบัติงานอย่างบริสุทธิ์ใจค่ะ
สำหรับ M ตัวที่ 2 นะครับ Motivate แปลว่ามีแรงจูงใจ โดยพรรคของเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่ ที่จะทำงานและช่วยเหลือนักเรียนทุกคนอย่างสุดความสามารถครับ
ส่วนตัว E หมายถึง empathy ที่แปลว่าความเห็นอกเห็นใจนั่นเองค่ะ โดยพรรคของพวกเรามีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนอย่างทั่วถึงค่ะ
มากันที่ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ คือตัว R หรือ
Reasonable.
มีเหตุผล พรรคของเรามีกระบวนการคิดและการแก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุและผลครับ นี่คือนโยบายและวิสัยทัศน์ของพวกเราสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืม Better with Shimmer เลือก Shimmer เบอร์ 1 สวัสดีครับ